ค่ะ พี่น้อยอรวรรณนะคะ
ไปนะคะ คุณอภร ขอให้กลับบ้านปลอดภัยค่ะ
ก็ โบนัสเนาะ อ่า ใครได้
กำลังพูดว่า เราอยู่ในบ้านเลขที่เดียวกัน เราก็ต้องช่วยเหลือเจือจานกัน
ภาพนิ่ง ภาพนิ่งยังไม่ได้ค่ะ ภาพนิ่งยังไม่ได้ พอภาพนิ่งได้
ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ เราต้องเข้าไปดู <laughs> ป้าป้าส่งงานไม่เป็นน่ะ เออ ก็ยังนึกอยู่ เอ๊ะ ทำไมเขาส่ง อ๋อ เขาให้ส่งทุกวันใช่ไหมคุณวิรา ใช่ป่ะ
จ้ะ ก็เสื้อก็โอเค ไม่ขาด ใช้ได้ค่ะ <laughs> ก็ได้เหรียญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆไลฟ์สดค่ะ แม่สุชาดาก็ได้ทุกเดือนทุกเดือนอยู่ค่ะไลฟ์สดนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่แวะ
ไปขึ้นกับเพื่อนนะคะ จะได้เกิดเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็นเนาะ เพื่อนก็
ไม่ลง <laughs> ตัวเองไม่ลง ไปดูไปดูเพื่อนแล้วตัวเองก็ไม่ลง
ได้ อาบน้ำให้สะอาด ซักเสื้อให้สะอาด แต่ไม่ <laughs> แค่นั้นก็พอแล้วเนาะเพื่อนๆ ไม่ต้อง เรา เราทุกช่องเลยค่ะ ทำในระยะเวลาประมาณ สิบกว่าวันค่ะ
นี้วันนี้ไม่ว่างก็พรุ่งนี้ค่อยค่อยขึ้นกันพรุ่งนี้ค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตีกันอยู่ยังไม่แสดงว่าไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปเปิดบ้านค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดค่าการมองเห็นจ้า ผ่านไปผ่านมาก็มาให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะ
ลืมได้หน้าลืมหลังได้ได้สตรีมลืมเดียว ป้าป้าส่งงานไม่เป็นน่ะ เออ ก็ยังนึกอยู่เอ๊ะทำไมเขาส่งอ๋อเขาให้ส่งทุกวันใช่ไหมคุณวิดา ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมนัส สวัสดี จำนามสกุลไม่ได้นะคะ ค่ะบางทีก็ ไปขึ้นร่วมกันเนาะ ก็สนุกดีค่ะ การ
ไปเตือนกันนี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่น้อยอาบน้ำก่อนโอเค สวัสดีค่ะคุณสุชดาค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อ่าพี่เชิญขึ้นเนาะ
กว่าวัน นะติดต่อกันอยู่เนี่ยสิบกว่าวัน อ่าไม่ได้ขึ้นอยู่สองวันหรือสามวันนี่แหละ ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ข้อความยังไม่ได้ ภาพนิ่งได้อยู่ประมาณกี่เซน หลายเซนอยู่ เดี๋ยวยังไม่ได้ถึงเหรียญเลย <laughs> เกิดค่าการมองเห็นจ้า ผ่านไปผ่านมาก็มาให้กำลังใจกันนะคะ ค่ะ
ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ เราต้องเข้าไปดูก็ ไม่ได้ เห็นความสำคัญของ โบนัสเนาะ ไม่ได้เห็นความสำคัญของโบนัสก็เลยไม่ค่อยได้
ได้ อาอาบน้ำให้สะอาด ซักเสื้อให้สะอาดแต่ไม่ <laughs> แค่นั้นก็พอแล้วเนาะเพื่อนๆ ไม่ต้อง ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เชิญเข้ากล้องหน่อย วิดาจะขึ้นนะคะ
เก่งมากๆสุดๆ เป็นคนแก่แก่ขี้ลืม ได้เดียวลืม ภาพนิ่ง สบายสบาย
เมนต์อยู่ประมาณห้าร้อยคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆนาทีจะขึ้นจะขึ้นดีนะคะ ก็ ถึงไม่
ให้กำลังใจค่ะ เออวันนี้ก็ไปฟัง ไปฟังอ่าห้องอ่า
ไปขึ้นกับเพื่อนนะคะ จะได้เกิดเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็นเนาะ เพื่อนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ ชั่วโมงหนึ่งน่ะให้ได้คอม
วันนี้ไม่ได้เดียวสักเดียวเลย <laughs> ได้อย่างเสียอย่างเนาะคนแก่เนี่ยเนาะโอ้ นะ
เพื่อนๆ ไปใส่เสื้องามๆมากนักหรอก <laughs> มันเป็นคนง่ายๆเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ความ มีส่วนร่วมเนาะ มีส่วนร่วมกัน นะคะใครที่ยังไม่ผ่านก็
เป็นยังไงบ้าง
ทุกช่องเลยค่ะ ทำในระยะเวลาประมาณ สิบกว่าวันค่ะคิดคิดเหมือนกันไปในแนวเดียวกันค่ะ ก็ เราจะต้อง
สวัสดีค่ะคุณสุชดาค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ถ้า อ่าพี่เชิญขึ้นเนาะ
เรา
ก็มีไม่มี ก็ คนแก่นี่ก็ได้อย่างเสียอย่าง ทำ มุ่ง stream ก็ไม่ได้ภาพนิ่งมุ่งภาพนิ่งก็ไม่ได้เรียว ป้าป้าส่งงานไม่เป็นอ่ะ เออ ก็ยังนึกอยู่เอ๊ะทำไมเขาส่งอ๋อเขาให้ส่งทุกวันใช่ไหมคุณวิดา ใช่ป่ะ
จำนามสกุลไม่ได้นะคะ ค่ะบางทีก็ ไปขึ้นร่วมกันเนาะค่ะก็สนุกดีค่ะ การ
เออช่วยเหลือเจือจานกันเนาะ คอยคอยบอกคอยตีกันอยู่ยังไม่แสดงว่าไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปเปิดบ้านค่ะ